เป็นเรื่องราวของยูทูบเบอร์ชาวต่างชาติที่ได้ถ่ายทอดเรื่องราวดีๆเกี่ยวกับประเทศไทย โดยเขาทั้งคู่ได้ใช้เวลา 4 เดือนในการถ่ายทำวิดีโอ ซึ่งแสดงความประทับใจต่อเมืองไทย ที่คนไทยได้ฟังแล้วต้องปลื้ม โดยพวกเขาได้ตั้งชื่อวิดีโอของพวกเขาว่า ประเทศไทยดินแดนแห่งความฝันที่ถูกลืม สวัสดีครับ กลับมาพบกับ Tao Comment ก่อนจะไปรับชมฝากกดไลค์กดติดตามกดกระดิ่ง เพื่อที่จะไม่ได้พลาดคลิปใหม่ขอบคุณครับ ยูทูบเบอร์ชาวต่างชาติได้มีการถ่ายทอดความประทับใจต่อเมืองไทยและคนไทย โดยช่องดังกล่าวมีชื่อว่า Alex and Connie โดยพวกเขาทั้งคู่ได้ใช้เวลาถ่ายทำ 4 เดือน ในขณะที่พวกเขากำลังท่องเที่ยวในประเทศไทย โดยพวกเขาทั้งคู่ได้บอกเล่าความประทับใจที่ได้รับอย่างมากมายในขณะที่ท่องเที่ยวในประเทศไทย โดยได้มีการถ่ายทำยังสถานที่ต่างๆมากมายในเมืองไทย พร้อมกับบอกไว้ว่าเมืองไทยนั้นเป็นดินแดนแห่งความฝันที่คุณไม่อยากจะลืม โดยพวกเขาได้บอกเล่าเรื่องราวเกี่ยวกับเมืองไทยไว้ในวิดีโอว่า ภาพยนตร์สั้นเรื่องนี้มันเกี่ยวข้องกับการท่องเที่ยวของประเทศไทย วิดีโอนี้จะพาคุณไปสำรวจทัศนียภาพและวัฒนธรรมอันน่าตื่นตาตื่นใจของประเทศไทย ซึ่งเรียกได้ว่าน่าประทับใจจนไม่รู้ลืม มันเป็นการถ่ายทอดความงดงามของดินแดนแห่งรอยยิ้มอันน่าทึ่ง เมื่อคุณเดินทางไปทั่วประเทศไทย คุณจะได้ดื่มด่ำกับวัฒนธรรมอันหลากหลายของประเทศไทย และจะได้พบกับชาวไทยที่อบอุ่นและเป็นมิตร ตั้งแต่เหนือสุดของภูเขาที่เชียงราย ไปจนถึงทางใต้อย่างกระบี่ ซึ่งเต็มไปด้วยชายหาดสวรรค์ พวกเราพยายามค้นหาว่าทำไมประเทศไทยถึงทำให้รู้สึกถึงความฝันที่คุณพยายามจะไม่ลืม และพวกเขายังได้เล่าถึงความประทับใจต่อเมืองไทยในเรื่องของรอยยิ้มของคนไทย โดยเขาได้บอกว่าสำหรับประเทศไทยรอยยิ้มนั้นมากกว่าท่าทาง แต่มันก็เป็นการเชื้อเชิญให้คุณเข้าสู่วัฒนธรรมที่มีความเมตตาและความเคารพ เมื่อคุณเดินผ่านสถานที่คึกคัก หรือว่าหมู่บ้านที่เงียบสงบจะถูกลายล้อมไปด้วยความอบอุ่นของคนไทย ประหนึ่งอ้อมกอดที่อ่อนโยน การไหว้แบบไทยเป็นมากกว่าคำทักทายธรรมดาธรรมดา แต่มันคือสัญลักษณ์ของความอ่อนน้อมถ่อมตน เป็นการปฏิบัติที่สะท้อนถึงความเคารพอันลึกซึ้ง ซึ่งฝังแน่นอยู่ในสังคมไทย นอกจากนี้นะครับ เขายังได้มีการเล่าถึงบรรยากาศของเมืองไทยไว้ด้วยว่า ไม่ว่าจะเป็นลานวัดหรือว่าชนบทอันเงียบสงบของประเทศไทย ความสงบสุขและความลึกซึ้งก็บังเกิดขึ้น เสียงสวดภาวนาเงียบสงบ ทำให้จิตวิญญาณนั้นสงบลง และเชื่อมโยงเข้าถึงจิตวิญญาณของดินแดนแห่งนี้ แม้แต่ความคึกคักมีชีวิตชีวาบนท้องถนนของกรุงเทพ ก็เต็มเปี่ยมไปด้วยแก่นแท้ทางจิตวิญญาณ ที่นี่เป็นสถานที่ศักดิ์สิทธิ์เหนือกาลเวลา เป็นเครื่องเตือนใจให้พบกับความสงบท่ามกลางความสับสนวุ่นวาย ภูมิประเทศของประเทศไทยมีตั้งแต่ภูเขาหมอกทางตอนเหนือ จนถึงน้ำทะเลใสดั่งคริสตัลที่ทางตอนใต้ คุณจะได้สัมผัสกับน้ำตกและถ้ำที่ห่างไกล ภูเขาสูงสง่าและป่าโบราณ ประเทศไทยนั้นมีเอกลักษณ์เฉพาะตัว มีความกลมกลืนระหว่างความทันสมัยและความงดงามตามธรรมชาติ และนี่ก็คืออีกสาเหตุหนึ่งที่ทำให้ประเทศไทยกลายเป็นจุดหมายปลายทางยอดนิยม และเต็มเปี่ยมไปด้วยวัฒนธรรมที่อุดมสมบูรณ์ และชาวไทยเองนั้นก็อบอุ่นและเป็นมิตรอีกด้วย และนอกเหนือจากวิดีโอที่กล่าวมาข้างต้นแล้วนะครับ พวกเขายังได้มีการไปถ่ายทำยังสถานที่ต่างๆในประเทศไทย ไม่ว่าจะเป็นถ้ำพญานคร เขาสก กระบี่ หรือว่าการเดินท่องเที่ยวตามสถานที่ต่างๆในประเทศไทยหลากหลายสถานที่ ซึ่งพวกเขาเองได้ถ่ายทำบรรยากาศการท่องเที่ยวของไทยได้อย่างงดงาม และรวมถึงได้มีคำแนะนำการท่องเที่ยวในประเทศไทยให้กับผู้ชมวิดีโอของพวกเขาอีกด้วย ซึ่งจากวิดีโอของพวกเขาที่มีชื่อว่าประเทศไทยดินแดนแห่งความฝันที่ถูกลืมนะครับ ก็ได้มีผู้ที่ได้รับชมวิดีโอเข้ามาแสดงความคิดเห็นไว้เป็นจำนวนมาก เดี๋ยวเราลองไปฟังดูนะครับว่าแต่ละท่านมีความคิดเห็นอย่างไร ไปเริ่มกันที่ท่านแรกครับ ซึ่งท่านแรกก็ได้กล่าวไว้ว่า พวกเราชาวไทยขอขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาเยี่ยมชมประเทศของเรา และนำสิ่งดีๆของประเทศไทยมาเผยแพร่ เรายินดีต้อนรับทุกท่านที่อยากมาประเทศไทยเสมอ เราไม่ได้คาดหวังรายได้จากการท่องเที่ยวมากมาย แต่มันคือความสุขที่ทุกคนได้ให้พวกเรา ดังนั้นอย่าได้กังวลเรื่องเงิน เพราะที่ประเทศไทยคุณไม่จำเป็นต้องร่ำรวย คุณก็ได้รับการต้อนรับอย่างอบอุ่น หากคุณต้องการพักผ่อนจากสิ่งที่ทำให้คุณนั้นต้องได้รับความยากลำบาก คุณก็เพียงแค่มาที่นี่นั่งพักผ่อนบนชายหาด ชมคลื่นทะเลในบรรยากาศเงียบสงบ หรือรับประทานอาหารริมทางที่มีอยู่มากมาย แค่นี้คุณก็มั่นใจได้แล้วว่า สิ่งเหล่านี้มันจะเยียวยาคุณจากวันที่แสนย่ำแย่ได้ ยินดีต้อนรับพวกคุณทุกคนล่วงหน้า ความคิดเห็นท่านต่อไปนะครับ อเล็กแอนโคนี่พวกเราชาวไทยขอขอบคุณพวกคุณเป็นอย่างยิ่ง ที่พวกคุณนั้นรักเมืองไทย และพวกคุณช่วยโปรโมทเมืองไทยให้แก่ผู้ติดตามของคุณทุกคน แล้วเราก็ดีใจที่เห็นพวกคุณนั้นมีความสุข วิดีโอของคุณนั้นช่างเปี่ยมไปด้วยคุณภาพ และการนำเสนอเรื่องราวที่ยอดเยี่ยม วิดีโอของพวกคุณทำให้เมืองไทยของเรานั้นน่าสนใจมากขึ้น เราชาวไทยก็รักพวกคุณเช่นกัน ยินดีต้อนรับสู่ประเทศไทย ดินแดนแห่งรอยยิ้ม เราหวังว่าช่องของคุณจะมีผู้ติดตามใหม่ๆเพิ่มขึ้นอย่างรวดเร็ว เราขออวยพรให้พวกคุณพบเจอแต่สิ่งดีๆ และมิตรภาพที่ดีตลอดการเดินทางในทุกๆครั้ง เรามั่นใจว่าเมืองไทยยังมีประสบการณ์ใหม่ๆอีกมากมาย ที่ยังรอพวกคุณให้ค้นพบและขอขอบคุณอีกครั้ง ความคิดเห็นท่านต่อไปนะครับ ฉันเพิ่งได้ดูวิดีโอของคุณ และเพียงไม่กี่วินาที นิ้วของฉันก็แตะที่ปุ่มไลค์ขอขอบคุณที่แบ่งปัน รอยยิ้มของคนไทย สถานที่สวยงามมากมาย วัฒนธรรมและทุกเส้นทางที่คุณเดินทางผ่าน ฉันแน่ใจว่าชาวต่างชาติหลายคนไม่เคยเดินทางไปที่นั่น และรวมถึงตัวฉันเองด้วย ที่ฉันเองยังประหลาดใจกับสถานที่หลายแห่งที่ฉันเองก็ไม่เคยไป ในฐานะคนไทย ขอให้คุณสนุกกับการเที่ยวเมืองไทยนะเพื่อน ความคิดเห็นท่านต่อไปนะครับ ซึ่งท่านนี้ก็เป็นท่านสุดท้ายแล้วครับ ซึ่งเขากล่าวไว้ว่า อยากให้คนเวียดนามเห็นคลิปนี้จัง จะได้เลิกคิดสักทีว่าเวียดนามมีภูมิประเทศสวยกว่าไทยสักที ประเทศเล็กกว่าไทยครึ่งหนึ่ง จะเอาอะไรมาบอกว่าภูมิประเทศสวยกว่า แล้วคลิปนี้ยังไปไม่ครบเลยนะ ยังมีอีกเยอะแยะที่ยังไม่ปรากฏในคลิปนี้ ก็จบลงไปแล้วครับสำหรับคลิปนี้สำหรับท่านที่เข้ามาชมคลิปนี้ สามารถแสดงความคิดเห็นแลกเปลี่ยนความรู้ไปใต้คลิปกันได้ คลิปนี้ถ้าแอดพูดผิดหรือใช้คำผิดก็ต้องกราบขอโทษ คลิปนี้แอดขอตัวลาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ